อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่กันในจอของเกม Roblox เองนะคะกันอย่างใน map ใหม่ที่มีชื่อว่า Anime Force Simulator นั่นเอง ส่วนในคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีก เช่นเคยนะคะทุกคน
ฮะ อันนี้
ก็อย่างที่เราได้บอกไปนะคะ map นี้นะเป็น map ใหม่ล่าสุดที่เป็นแนวการฟาร์มพละกำลังนะคะ แล้วก็จะมีพวกพลัง มีตัวช่วยเป็นพวกตัวละครอนิเมะซึ่งก็จะเหมือนในส่วนของอารมณ์หลาย ๆ map ที่เราเคยรีวิวไป แต่ว่า map นี้น่าจะมีความแตกต่างอย่างไรกันบ้าง แล้วก็จะมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเรามาดูในตัวคลิปนี้กันเลยดีกว่าฮะ แล้วก็จะมีโค้ดหนึ่งโค้ดนะคะ ช่วงประมาณท้ายคลิปอีกด้วย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เรามาเล่นเลยนะคะ ในส่วนของ map นี้มีอะไรบ้าง Use your money ใช้เงินของตัวเองนะคะ เพื่อไปยัง next island หรือว่าเกาะถัดไป ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ level up ให้กับ rank นะคะ เป็น rank ของเราเพื่อทำให้ตัวเราเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้น อารมณ์น่าจะคล้ายๆกับการแบบเอ่อเพิ่มพละกำลังให้กับเราอะไรอย่างนั้นนะคะ เป็นการเพิ่มจำนวน rank เพิ่มความแข็งแกร่ง อย่างเช่นตอนนี้ในการฟาร์มจะเป็นคูณหนึ่งถ้าใช้ตัวจำนวน หนึ่งแสน เค ตัวค่าพลัง Energy สีม่วงในการ rank up เนี่ยจะเป็นการคูณ สอง ก็คือแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจ Mission Complete แล้วก็จะได้ของรางวัลมาเป็น Global Request มีให้ทำการกำจัดอะไรเอ่ย Swordsman Mission มีของหนวดขาวแล้วก็โซโลนะคะ ในส่วนของตรงนี้คือเราต้องทำการกำจัดหนวดขาว หก ตัว ซึ่งเราเนี่ยก็จะได้มาเป็นตัว สิบเปอร์เซ็นต์จำนวนเงินมากขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน อ่ะ แล้วก็ถ้าเป็นโซโลเนี่ยก็คือทำการไปกำจัด เจ็ดแปดห้า โซลิหรอ ซึ่งเราก็จะได้เป็นในส่วนของการใช้สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้น หนึ่ง ช่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจแต่คนที่ชื่อ เจ็ดแปดห้า โซลินี่คือใคร อันนี้ไม่ชัวร์นะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นระบบการอัปเกรดอะไรก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ โอ้โห มีให้อัพเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวค่าเหรียญค่า energy storage นะคะ ที่เก็บ อี คิว การใช้งาน แล้วก็การ boost speed ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีการบอกค่า stat level ของตัวการอัปเกรด แล้วก็จำนวนเงินที่ใช้ในการอัปเกรดนะคะ ประมาณนี้ แล้วตู้สุ่มอยู่ไหนแล้วในทีนี้หาตู้สุ่มกัน มันจะมีสัตว์เลี้ยงอ่า level up your pet defeating enemies ในการ level up ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็คือทำการกำจัดพวกศัตรูนะคะ แล้วก็การฆ่าศัตรูพวกนี้จะมีโอกาสได้รับ skin บวกสัตว์เลี้ยงอ่าแสดงว่าแบบนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้สัตว์เลี้ยง เราจะต้องฆ่าพวกนี้นั่นเอง นี่ ตีตีนามิ come on นี่เราอยู่ในโลกวันพีซใช่ไหม ใช่เลย ตีไปนามิ drop ไหม ไม่ drop โอ้โห โอ้นามิ โอ้โห อยู่ข้างล่างพระเจ้า โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูระบบนี้กันก่อนนะคะทุกคน ตรงทางด้านฝั่งซ้ายมือจะมีค่าระบบเงิน ค่าอ่าพลังงานสีม่วง setting ไหนมีให้ปรับตามนี้นะคะ นี่มี fast mode ด้วยเหรอ ภาพเอาจริงคือภาพเขาก็สวยอยู่แล้วนะ ไม่ต้องเปิดหรอก มันไม่ได้lag อะไรมากขนาดนั้น ร้านค้านะคะ จะมีการสุ่ม random ให้อารมณ์คล้ายกับ Pet Simulator X นะคะ ที่จะเป็นการใช้ Robux ในการโอกาสหาสุ่มสัตว์เลี้ยง ซึ่งในตู้นี้เนี่ยจะมีตัว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ชัวร์แฮะว่าคือใคร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเดกู ส สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอาจารย์โกโจ ส่วน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นลูฟี่ร่างเกียร์ห้าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ เออจะเป็น Exclusive นะคะทุกคนตัว Limited นั่นเอง ใครอยากได้เนี่ยมาสุ่มกันได้นะคะ แล้วก็จะมีการซื้อ Mega Starter Pack ต่างๆ พวกน้ำยาคูณจำนวนเหรียญจำนวนการ boost แล้วก็เป็นพวก game pass ต่างๆ อะไรเงี้ยเอาจริงคือ auto click ไม่ได้แพงเลยนะคะลดราคาให้ด้วยซ้ำลองมาซื้อดูกันได้นะคะทุกคน ตัวนี้เป็น stat ของเรานะคะ เป็นค่า stat เวลาการเล่นจำนวนการกำจัดศัตรูอะไรแบบเนี้ยเออก็มีให้ดูเหมือนกัน ช่อง Inventory ช่องกระเป๋านะคะ จะมีให้เก็บตั้งแต่พวกสัตว์เลี้ยง พวกน้ำยา มีอยู่ สี่ อันด้วยกันนะคะ อย่างเช่น Shiny Boost โอกาสออกตัวสัตว์เลี้ยง Shiny นะคะ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คือจำนวนการคูณเงิน คูณ Energy คูณค่า Lucky ก็มีให้ดูด้วยเหมือนกันนะ มีอะไรอีก อันนี้เป็นอะไรอะ่ะ เป็นบัตรลง raid หรือเปล่า ส่วนพวกนี้อันนี้ไม่มั่นใจนะคะมีกุญแจด้วยซ้ำ พร้อมกับระบบอาวุธดาบด้วยเช่นกัน อุ้ยระบบเขาก็ดีอยู่เหมือนกันแฮะ อ๋อ อวตารเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวละครของเรานะคะ แต่ว่าเพสเนี่ยจะเป็นอีกช่องหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยง สวมใส่ได้ สาม ตัวนะคะ เก็บได้ สิบห้า ตัว ประมาณนี้ค่ะทุกคนสามารถ delete ได้ด้วยเหมือนกัน โอเค มีใส่โค้ด มี teleport game pass ซึ่งเราไม่มี เพราะฉะนั้นแบบเขาก็จะหน้าตาอารมณ์ประมาณนี้นะคะเอ้ยก็ดูดีอยู่นะทุกคนทำไปเล่นไปไม่ธรรมดานะคะ แบบนี้ตีนามิไปซะ common มีซันจินะคะ มีนามิ มีลูฟี่ข้างบน มีโซโล แล้วก็อันนั้นคือตัวอะไรอะชื่ออะไรนะที่ตัวใช้ผลโอเปะหรือเปล่า อันนี้จำไม่ค่อยได้นะคะทุกคนแต่ตีไปก่อนนามิ drop skin มาหรือสัตว์เลี้ยงก็ได้ สัตว์เลี้ยงน่าจะได้มาเป็นตัวของตัวละครที่เราตีอยู่เลยนะ อย่างเช่นตอนนี้แหละเราตีนามิ น่าจะ drop นามิมาหรือเปล่า มีไหมไม่มีค่ะ มีแต่มันนี่ เดี๋ยวสำรวจ map ก่อน map โอ้ map เขาก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกัน อันนี้มี S แล้วหนวดขาวอยู่ไหนแล้วเนี่ย หนวดขาว หนวดขาว มี S ตรงนี้นะคะ มีโซโล หรือว่า อุ๊ย อะไรวะน่า ขอดูด้วยสิ คืออะไร โอ้อ๋อหนวดขาวมันอยู่ตรงนี้ฮะ อ้าว อ๋อ หนวดขาวมันอยู่ตรงนั้นนั่นเอง มันเหมือนจะเป็นหลบๆอยู่นะคะทุกคน ตัวเล็กๆหน่อย <laughs> เออ โอเค เข้าใจแล้วว่าหนวดขาวอยู่ตรงไหน ตีไปเรื่อยๆก่อนฮะ อยาก drop สัตว์เลี้ยงสักตัวเพื่อเอามาช่วยเหลือตัวเรานะคะ จะได้เร็วยิ่งขึ้นในการฟาร์ม เลือด สองพันห้าร้อย แล้วก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะว่าในส่วนของการโจมตีเหมือน damage จะเพิ่มขึ้นตามค่า power สีม่วงที่เรามีด้วยหรือเปล่านะนี่ไง drop มาแล้วนามินะคะ อยู่ที่หมวดสัตว์เลี้ยงชัวร์ๆตัวนี้จะมีการตัวคุมจำนวนนะคะ ซึ่งตอนนี้ตัวคูณสองเลเวลหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็สามารถอัพได้โดยการนำใช้นามิมาช่วยโจมตีนั่นเอง อ่ะตีดูนี่เป็นไงบวกสามและค่า energy เร็วขึ้นแรงทะลุนรกแน่นอน ตีตีตีนามิ drop ออกมาให้อีกหรือไม่หืมอืม drop มาอีกหนึ่งคนนะคะ เรียบร้อย มากดใช้งาน อันนี้ก็น่าจะเป็นคูณสี่หรือเปล่าไหนดูดิ นี่ไงคูณแล้วจริงๆด้วย อุ้ย โอ้โห โซโลเลือดหลายหมื่นเลยฮะ แค่ระดับคอม uncommon ต่อไปเนี่ย เยอะมากมากเลยด้วยซ้ำนะเนี่ยโหสงสัยต้องฟาร์มนามิไปเรื่อยๆก่อนอ่ะอ่ะงั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขอทำการฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองตีไปเรื่อยๆดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะ drop ได้ตัวใครมาบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันช่วงประมาณท้ายคลิปกันดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาในคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน
One hour later.
ทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้คือ Exclusive Neymar Divine What ตีดูไม่ได้อะไรเลย Neymar Divine นะคะ มันมีตัว Exclusive ที่จะ Limited มากๆ โอกาสน่าจะมีการ drop ได้หรือเปล่าเนี่ย มันมาอีกแล้วอะตีดูดิ Exclusive Neymar Divine อ้าว drop เฉย ไหนดูดิ เนมา น่าจะเป็นตัว Limited หรือเปล่าคะ <laughs> มันเป็นตัวเนมานักฟุตบอลน่ะทุกคน ถ้าทุกคนรู้จักกันนะฮะ นี่ อี คิว ดู ไหนดูดิ เป็นระดับอะไรอะตีดูอีกรอบหนึ่งเออเออเออเนมา เนมาหรอ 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 นักฟุตบอลทำไมมันถึงมาอยู่ในเกมนี้ได้วะเนี่ย ไหนดูดิ ตัวนี้ไม่ได้มีบอกนะคะว่าเป็นระดับอะไร เป็นกรอบสีชมพูด้วยอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นระดับที่ limited exclusive ด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เรียบร้อย โอ้โห แล้วโอกาส drop ก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะคะทุกคนตัวนี้นะ ออกยากออกเย็นเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปลองดูตรงนู้นกันดีกว่าฮะไหนดูซิว่าระบบการอัพค่า stat เนี่ยมันใช้การอัปเกรดเท่าไหร่บ้างนะลืม ห้าร้อยสำหรับการคนจำนวนเงิน energy โอเค เหมือนจะค่อนข้างราคาสูงมากๆ ตอนนี้ยังดูไม่ได้ โบสเนี่ยเป็นการ teleport โอ้โห คืออยากจะบอกว่านะคะ การที่เราเนี่ยจะปลดล็อกไปยังโลกโซนใหม่ได้ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ Peace Island นะคะ เราจะต้องใช้เงินใหญ่ในการปลดล็อกอีกทีหนึ่งด้วย เงินเนี่ยก็ค่อนข้างฟาร์มยากมากๆนะคะแบบนี้ ส่วนโอ้โหมีอยู่ประมาณอีกสี่ที่ที่เราจะต้องปลดล็อก มี หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เค คือสถานที่ต่อไปนะคะ แล้วก็สูงสุดจะเป็น ยี่สิบห้า billion ค่อนข้างนานแน่นอนนะคะ การที่จะเล่นแบบนี้ได้นะคะ ค่อนข้างนานมากแน่ๆ เหมือนภารกิจมันเหมือนจะแบบว่าสุ่มแล้วก็จะมีการเกิดขึ้นมาให้เราต้องรีบกดรับด้วยนะคะ เหมือนมันจะหายมันเป็นอารมณ์กับภารกิจโลกอะไรแบบนั้นเนาะ ก็คือต้องรีบทำการรับ ทุกคนก็น่าจะรับ quest จากตรงนั้นได้เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวตีอีกรอบนึงให้ทุกคนได้ดูก่อน ไหมเออ drop สักทีนะซันจิ อ่ะตัวเนมาต่อไม่ drop แล้วเนมาไหนดูซันจิดิซันจิ คูณสามนะคะ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกัน เอาเรื่องเหมือนกัน อันนี้คิ้วดู อ่ะ แล้วก็กดใช้งานซันจิ นี่ ถ้า multi delete ลบสองตัวนี้ได้ delete สองตัว ก็คือ delete อย่างเดียวนะคะ เหมือนจะไม่ได้อะไรมาเพิ่มเติมนะคะทุกคน โอเค ตัวนี้จะมี เราเรานะคะทุกคน เออ อ่านพิงขออภัยด้วยแล้วกันนะ แล้วก็เลื่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะ sorry เนี่ยคือหนึ่งแสนนะคะโห ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ไหนดูดิข้างล่าง ข้างล่างเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังเนี่ย ตีดูดิ ตีดูดิ อืม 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 ถ้าช่วยตีมันจะช่วย drop ไหม เออ น่าสงสัยฮะ เดี๋ยวไปช่วยแป๊บ ไหนดูดิ ขอตีด้วย ขอตีด้วยเพื่อน อยู่ไหนเมื่อกี้ อยู่ตรงข้างหลังนี่ฮะ ตีดูดิ ถ้าตีไปเรื่อยเราจะมีโอกาสได้ไหมอะ ชึบ เอาตกอีกแล้ว โอ้โห ตกน้ำทีนี่คือ warp กลับมาที่เดิมนะคะ เอาใหม่ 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 ค่อยๆลง ค่อยๆลง อยู่ไหน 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 โอเค เออ ช่วยตี ช่วยตี drop ไหม โหเลือดเหลือยังเยอะเลยอะเราช่วยน่าจะช่วยได้แค่นิดเดียว เพราะว่าเพื่อนคนนี้เขาเหมือนจะมีแม้กระทั่งระดับ mythical อย่าง S ช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Legendary เนี่ยมีหลายตัวมาก ตี อืมอืมขอตีสักรอบนึงดิเผื่อมัน drop หนวดขาวมาอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าหนวดขาวมันเป็นตัว Secret นะทุกคน ถ้าดูตรง stat ของไอ้เจ้าตัวหนวดขาวดีๆเนี่ย ถ้าเราได้นะ น่าจะช่วยเหลือเราได้เยอะมากๆแน่นอน ตี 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 drop มาเถอะ ประเด็นคือเราทำความเสียหายน่าจะไม่ได้มากด้วยซ้ำนะคะ น่าจะนิดนึงด้วยซ้ำนะคะ ไม่รู้จะ drop ไหมไกลแล้วนิดเดียว นิดเดียว เท่านั้น drop ไหม แน่ ไม่ drop นะคะทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะรีวิวประมาณนี้นะคะ map ก็จะเป็นแนวการฟาร์ม การสุ่มได้รับสัตว์เลี้ยงจากการโจมตีพวกศัตรูหรือว่าพวกตัวละครจากในอนิเมะต่างๆนะคะแล้วก็มีตัว limited อย่างเนมาอย่างนี้ด้วย มีระบบการอัปเกรดนะคะ การปลดล็อกไปยังสถานที่ใหม่ๆ หรือว่าโลกอนิเมะใหม่ๆ แล้วก็จะมีการโจมตีตัว secret ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครอยากจะมาลองเล่นเนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบเอาไว้ที่ใต้ description ละกันนะทุกคน แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการแจกโค้ดกันก่อน ซึ่งโค้ดเนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆเลย เพราะว่าโค้ดเขาเนี่ยมีชื่อว่า release นะคะ ใส่ตามนี้ไปเลย release เมื่อทำการกด enter ไปเนี่ย เราจะได้มาเป็น coin boost แล้วก็ energy boost มาอยู่ตรงทางด้านมุมบนนะคะ ก็คือจะได้มาเป็นตัว boost ฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นอะไรแบบนี้อย่าลืมรีบไปใส่กันด้วยนะคะทุกคนนี่ drop มาแล้วอีกหนึ่งคนนะคะ เราจะรีวิวไว้ประมาณนี้ส่วนวันนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยแล้วกันเนาะวันนี้เนี่ยต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะทุกคน